สวัสดีครับ ผมโปรไฟล์ อินสตูดิโอนะครับ หรือว่าอาจารย์อิน วันนี้มาพบกันอีกนะครับ มีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเครื่องเสียงเวทีรถแห่ห้องอัดสตูดิโอเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องไมค์นะครับ มาทำคลิปวิดีโอข้อแตกต่างระหว่างไมค์ ไดนามิกนะครับ กับไมค์คอนเดนเซอร์แตกต่างกันอย่างไรนะครับ หลายๆคนคงไม่เข้าใจ คงไม่รู้จักนะครับ ไมโครโฟนก็มีหลายแบบนะครับ แต่ว่าวันนี้จะเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์ที่ใช้ไฟเลี้ยง สี่สิบแปด โวลต์ แล้วก็ไมค์ไดนามิกนะครับ ที่ไม่ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ เป็นไมค์แบบ voice coil นะครับ แบบไดนามิกบางรุ่นก็จะมี transformer แล้วแต่ราคาแล้วแต่การออกแบบของผู้ผลิตต่างๆนะครับสำหรับแบรนด์นั้นผมจะไม่ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะยกตัวอย่างในเรื่องของความแตกต่างระหว่างไมค์สองชนิดนะครับสองประเภทก็คือแบบคอนเดนเซอร์นะครับไมโครโฟนที่นิยมใช้ในห้องสตูดิโอนะครับหรือว่างานที่ต้องการคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็ต้องการความไวในการรับเสียงนะครับแต่จะมีข้อแตกต่างกันยังไงนั้นนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ นี่คือไมค์แบบไดนามิกนะครับ ก็คือไมค์แบบถือที่เห็นในงานทั่วไปที่งานพูด งาน พี เอ งานกลางแจ้งนะครับ หรือว่างานที่ต้องการใช้การพูดการบรรยายนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆ พ่อค้าแม่ค้านะครับก็ล้วนใช้ไมโครโฟนนะครับไม่ว่าศิลปินนักร้องนักแสดงนะครับ ก็ต้องใช้ไมค์ก็จะให้รู้จักว่าไมค์มันแตกต่างยังไงนะครับ ไมค์ไดนามิกก็คือไมค์สายแบบดีๆนี่เองนะครับ ก็คือจะมีสายนะครับ ก็จะเป็นสายไมค์สายแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับบางรุ่นก็จะเป็นสายไม่ใช่ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ อีกข้างหนึ่งจะเป็นหัวแบบนี้นะครับแบบนี้ก็จะเป็น jack phone แต่จะ gain ต่ำกว่าสัญญาณแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบนี้นะครับ ทั้งสองหัวนะครับ บางรุ่นก็จะใช้แบบอีกฝั่งไปเสียบที่มิกเซอร์ที่เครื่องขยายเสียงแบบนี้นะครับ แบบ phone นะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งที่เสียบกับตัวไมค์นะครับตัวนี้ถ้า เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นตัวผู้ไปเสียบที่มิกเซอร์หรือว่าไปเสียบที่เครื่องขยายเสียงที่เป็นรุ่น Pro หรือว่าจะไปเสียบที่ตู้ลำโพงที่มีแอมป์ในตัวนะครับ ข้อแตกต่างอย่างไงบ้างนะครับ ให้ฟังทั้งสองอย่างนะครับเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงก่อนนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างสำหรับไมค์ไดนามิกก่อนนะครับจะให้ฟังเสียงไดนามิกก่อนนะครับ เช็คเช็คนี่คือเสียงจากไมค์ dynamic นะครับ เช็คเช็ค one two three one two three test test ไมโครโฟนแบบ dynamic นะครับ แบบสายก็จะมีลักษณะแบบหนาๆทู่ๆนะครับ เสียงประมาณนี้นะครับ เสียงที่ออกชัดเจนดิบๆ นิดๆนะครับ มีความสากๆของเสียงนะครับ character ของไมค์สายนะครับ นี่คือลักษณะของไมค์สายนะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมาย ก็ผ่านเข้าไปที่ preamp แล้วก็ออกมาที่ interface นะครับ ถ้าออกไปเครื่องขยายเสียงก็จะเป็นอีกเสียงอีกโทนหนึ่งนะครับ นี่คือโทนเสียงของเจ้า dynamic นะครับไมโครโฟนจะให้ฟังว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ความไวก็จะจำกัดนะครับ แล้วแต่รุ่นที่ออกแบบมานะครับ บางรุ่นก็จะมีสวิตช์นะครับปิดเปิด บางรุ่นก็จะมีสวิตช์เลือกทิศทางในการรับนะครับ รับบริเวณกว้างเป็นรัศมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ นี่คือไมค์สายที่นิยมชมชอบกันนะครับ ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ขอเน้นแล้วกัน เช็คเช็ค one two three ทดสอบเสียงไมค์ dynamic ไมค์สาย dynamic ทั่วไปนะครับ dynamic microphone test test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ทดสอบไมค์ dynamic microphone นี่คือตัวแรกนะครับ ก็คือข้อแตกต่างระหว่าง สอง ตัวนี้จะแตกต่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังในตอนท้ายๆนะครับ นี่คือเสียงจากไมค์ dynamic microphone นะครับ หรือว่าไมค์สายทั่วๆไปนะครับ ไม่ต้องใช้ถ่าน ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ ต่อสายเข้าก็เปิดสัญญาณจากเครื่องรับว่าจะเป็น preamp หรือว่าเครื่องขยายเสียงนะครับมิกเซอร์ต่างๆ ปรับเสียงได้ตามใจชอบนะครับ ตัวนี้ตั้งเป็นแฟลตๆไว้อยู่นะครับ ต่อไปไปฟังเสียงไอ้เจ้าตัวเสียงคอนเดนเซอร์ไมโครโฟนนะครับที่นิยมใช้ในห้องสตูดิโอนะครับไม่ค่อยจะไม่ค่อยได้เห็นในในงาน พี เอ งานกลางแจ้งเท่าไหร่นะครับ ลองไปฟังเสียงดูครับ ก่อนอื่นผมจะปิดเสียงลงก่อนนะครับอ่าทีนี้ก็เปิดไฟ phantom นะครับ รอสักครู่หนึ่งอ่าจะได้ฟังเสียงเจ้าคอนเดนเซอร์ไมโครโฟนนะครับสังเกตว่าคอนเดนเซอร์ไมโครโฟนนั้นจะต้องเปิดไฟ สี่สิบแปด โวลต์ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้ไฟเข้าไปเลี้ยงนะครับ วงจรด้านในนะครับ มี capacitor มีทรานซิสเตอร์ มี ไอ ซี มี transformer แล้วแต่การออกแบบของแต่ละบริษัทนะครับแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างออกไปนะครับความแตกต่างของไมโครโฟนบางรุ่นก็จะอย่างรุ่นนี้นะครับ เอส เอ็ม สาม Franken นี้ก็จะ เดี๋ยวนะครับ ผมขอเปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าเป็นไมค์ตัวนี้ต้องเปลี่ยนกล้องนะครับ นี่คือไมค์คอนเดนเซอร์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ รุ่น เอส เอ็ม สาม ก็จะมีปุ่มให้เลือกว่าทิศทางการรับเสียงยังไงบ้างนะครับ นี่คือไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ก็จะเป็นแบบครึ่งวงกลมแบบเลขแปดนะครับ ก็คือรับด้านสองข้าง แล้วก็รับเสียงเป็นแบบวงกลมนะครับ รอบตัวไมค์เลย แล้วก็จะมีฟังก์ชัน low cut นะครับ ถ้าบิดไปทางขวาคือเป็น low cut นะครับ แล้วก็มีปุ่ม แผดสัญญาณก็คือลดสัญญาณลง สิบ ดี บี นะครับ กับไม่ลดนะครับ ศูนย์ ดี บี นี่คือหน้าตาของเจ้า ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ที่แตกต่างจากไมค์สายไมค์ dynamic ทั่วไป อยู่พอสมควรนะครับ บางรุ่นก็ออกแบบคล้ายๆกับไมค์ถือนะครับ ไมค์ชนิด คอนเดนเซอร์แล้วแต่งบประมาณนะครับ มีตั้งแต่ราคาหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนนะครับ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างไมค์สอง สองประเภท สองชนิดนะครับ ไมค์ dynamic นะครับ dynamic ไมค์ถือไมค์ที่ใช้ voice coil ธรรมดานะครับ แล้วก็ไมค์คอนเดนเซอร์ที่ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็สายสัญญาณนั้นต้องเป็นสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ อย่างเดียวที่จึงต้องใช้ได้นะครับ ก็คือเป็นหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งสองข้าง อ่า อย่างที่ผมแนะนำให้ได้เห็นในช่วงต้นของคลิปแล้วนะครับ ก็มาฟังเสียงดูนะครับ ว่าเสียงตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงเจ้าตัว Franken นะครับ เอส เอ็ม สาม ตัวนี้เป็นไมค์ คอนเดนเซอร์ผมเปิดไฟ สี่สิบแปด โวลต์เรียบร้อยแล้วครับ เร่ง gain ที่ปี เช็คเช็คหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ one two check check one two check check one two check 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 one two check check one two หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบเจ้าตัว ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ เสียงจะออกคมๆชัดเจนกว่า ใสๆ นะครับกว่าไมค์ dynamic แบบสายนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกล้อง มาที่ไมค์คอนเดนเซอร์อีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ได้เห็นหน้าชัดๆนะครับ ผมจะลองหมุนดูนะครับ เช็คเช็ค one two three เช็คเช็ค one two three เพราะว่าผมตั้ง เป็นครึ่งวงกลมไว้นะครับโหมดแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ one two check check หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปกติแล้วต้องใช้ pop filter แบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันเสียง พึบนะครับ เสียง เสียงแบบกระกระทบกับ แผ่น capacitor ตัวรับเสียงด้านในนะครับ ตัวนี้ผมใช้ ฟิลเตอร์ด้านในไว้แล้วนะครับ ก็เลยลดเสียงไปในระดับหนึ่งนะครับ นี่คือเสียงของเจ้า ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ที่นิยมใช้ ในงานพอดแคสต์นึกว่าในงานสตูดิโอ ในงานธุรกิจบันเทิงต่างๆนะครับว่าจะเป็นห้องอัดเสียง หรือบางคนก็เอาไปใช้ในเวทีคอนเสิร์ตนะครับ ประเภทจับ overhead นะครับ ก็จะบางรุ่นก็จะออกแบบมาสำหรับการจับ overhead ของกลอง บางคนก็จะไปจับที่กระเดื่องนะครับ แล้วแต่การประยุกต์นำไปใช้ นี่คือซุ้มเสียงของเจ้าไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ที่ผมมาลองให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ซุ้มเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองจะลองปรับไปที่ฟังก์ชันเลขแปดดูนะครับ เลขแปดก็คือปุ่มตรงกลางนะครับ รับเสียงด้านข้างนะครับ ด้านด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ เช็คเช็ครอไฟแป๊บหนึ่งนะครับ เช็คเช็คมาแล้วครับ อันนี้คือเสียงจากการปรับฟังก์ชันไปที่ด้านกลางนะครับ ก็คือด้านหน้าและก็ด้านหลังจะได้ยินเสียงตัวไมค์ตัวนี้รับเข้าไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เสียง สิบ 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 one two two เช็คเช็คผมจะลองหมุนดูนะครับ ด้านหลังก็จะมีด้วยนะครับ รับได้ด้วยนี่คือคุณลักษณะนะครับของเจ้าไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับที่สามารถฟังก์ชันรับเสียงด้านหน้าด้านหลังได้นะครับ บางคนต้องการเสียงห้องบรรยากาศเสียงห้องสะท้อนเข้าไปด้วยด้านข้างจะไม่รับนะครับตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ รับด้านหน้าด้านหลังนะครับ เป็นคือสัญลักษณ์เลขแปดตัวนี้นะครับ ต่อไปจะลองไปที่ฟังก์ชันวงกลมดูนะครับ การทิศทางการรับเสียงจะเป็นวงกลมนะครับของไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวรอไฟแป๊บหนึ่งนะครับ เช็คเช็ค one two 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 มาแล้ว เช็คเช็ค one two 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 เช็คเช็ค one two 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 เช็คเช็ค one two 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 รอบทิศทางนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบางจุดนะครับที่มีเสียงคมชัดนะครับ บางจุดที่เป็นจุดอับของไมค์นะครับ แต่ละรุ่นไป นี่คือลักษณะโทนเสียงของเจ้าไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ที่นิยมใช้ในห้องสตูดิโอในการบันทึกเสียงในธุรกิจบันเทิงต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่โหมดฟังก์ชันครึ่งวงกลมแล้วกันนะครับ เช็คเช็ค one two หนึ่ง สอง ทดสอบทดสอบมาแล้วครับ ทดสอบเสียง one two three จะลอง low cut ดูนะครับอ่า low cut แล้วครับ low cut ลงไปเสียงก็จะตัดเสียงย่านเบสลงไปนะครับ low cut ที่ประมาณหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์นะครับหรือว่า แปดสิบเฮิร์ตซ์แล้วแต่รุ่นบางรุ่นที่ทำมาออกมาการออกแบบของไมค์แต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์แต่ละสไตล์ character กันออกไปนะครับเอาเป็นการทดสอบนะครับระหว่างไมค์ phantom ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับกับไมค์ ไมค์ dynamic นะครับเออไมค์ dynamic ไมโครโฟนไมค์ถือทั่วๆไปนะครับที่ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยง หรือว่าไมค์พูดทั่วไปนะครับ dynamic เขาเรียกว่า dynamic microphone ซึ่งเกิดจากการเหนี่ยวนำของขดลวดนะครับเป็นไวคอย อยู่ในแคปซูลตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นการรับเสียงแบบใช้ คอนเดนเซอร์นะครับที่เป็นแผ่นทองเหลืองประกบกันอยู่นะครับเพื่อรับเสียงอันนี้ก็เป็นการออกแบบ ของไมค์คอนเดนเซอร์และก็ตัวนี้ไมค์ dynamic นะครับเดี๋ยวดูข้อ แตกต่าง ข้อได้เปรียบของไมค์แต่ละแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดคอนเดนเซอร์ก่อนนะครับ กลับมาที่ one two check check กลับมาที่เสียงของไมค์ dynamic อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ข้อแตกต่างนะครับก็สังเกตได้ง่ายนะครับข้อแตกต่างก็คือความทนทานนะครับลุยน้ำลุยไฟ นะครับก็จะทนได้ดีกว่า ประเภทคอนเดนเซอร์นะครับ สำหรับการใช้งานได้กว้างได้ทั่วไปนะครับ บางคนก็นิยม ไปใช้ไมค์ร้องนะครับก็หลากสารพัดเอาไปจับเสียงเครื่องดนตรีต่างๆแล้วแต่การออกแบบ ไมค์ของแต่ละชนิดกันไปนะครับจับกลองจับกีตาร์จอตู้กีตาร์ นะครับไปรับเสียงจากเครื่องเคาะเครื่องสายต่างๆแล้วแต่การออกแบบกันออกไปนะครับอันนี้คือเสียงจากไมค์ dynamic เอ่อนะครับ dynamic microphone ซึ่งเกิดจากการเหนี่ยวนำของขดลวดนะครับ การแล้วก็ทำให้เกิดเสียงคลื่นกระแสไฟฟ้าไหลเข้าสู่ preamp เข้าสู่ power amp เข้าสู่ mixer ข้อแตกต่างก็คือทนทานนะครับ แล้วก็ ทนราคาค่อนข้างประหยัดนะครับประหยัดกว่า ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับซึ่งจะมีฟังก์ชันที่เยอะกว่าแล้วก็ทำให้แพงกว่าตามการออกแบบนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เก็บรักษาง่ายนะครับแล้วก็ทนทานเก็บรักษาง่ายราคาประหยัดกว่ากัน ส่วนข้อดีของ ข้อดีของเจ้าตัวไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์ก็คือ ตัวนี้จะรับเสียงค่อนข้างไวนะครับจะต้องเป็นห้องที่ห้องที่เก็บเสียงได้ดีนะครับจะไม่เหมาะสำหรับไปตั้งอยู่กลางแจ้ง ที่จะเจาะจงในการอัดเสียงนะครับ ในระยะที่เราต้องการได้นะครับเสียงอาจจะเล็ดลอดมาจากบริเวณใกล้ไกลได้นะครับร้อยเมตรหนึ่งกิโลเมตรห้าสิบเมตรแล้วแต่นะครับเสียงจะรั่วไหลเข้ามาได้ จากการใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ และก็ จะค่อนข้างเสียหายพังเร็วนะครับเวลาตกเวลากระทบ นะครับโดนน้ำโดนความชื้นนี่ครับก็จะไม่ทนเท่ากับไมค์ dynamic คือข้อเสียของไมค์ คอนเดนเซอร์ตามแล้วก็มันต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับต้องมีไฟเลี้ยงบางรุ่นก็ต้องใช้ถ่านเลี้ยง นะครับเข้าไปเลี้ยงเพื่อให้ capacitor ทำงานเพื่อที่จะรับเสียงได้ถ้าไม่มีไฟเลี้ยงก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับแตกต่างจากไมค์ ไดนามิกนะครับที่ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับเสียบเข้าสัญญาณได้เลยนะครับก็หมุน volume ปรับ gain ได้ธรรมดา เสียงดังฟังชัด แต่ตัวนี้ต้องมีไฟเลี้ยงที่มิกเซอร์นะครับจะเขียนว่า Phantom สี่สิบแปด โวลต์กดปุ่มนั่นก่อนนะครับ ถึงจะทำงานถึงจะมีเสียงออกไป นี่คือข้อแตกต่างนะครับ แต่ข้อดีของไมค์คอนเดนเซอร์ก็คือปรับได้หลากหลายรูปแบบนะครับ low cut นะครับ patch สัญญาณ ลบสิบลบยี่สิบแล้วแต่บางรุ่นนะครับบางรุ่นก็จะ รับเสียงได้ทิศทางเดียวนะครับบางรุ่นก็จะรับเสียงได้หลายทิศทางนะครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม ตามตัวนี้เลยครับ ฟังก์ชันของแต่ละ ไมโครโฟน บางรุ่นก็ทำเหมาะสำหรับเครื่องดนตรีนั้นๆไปนะครับบางรุ่นก็ออกแบบมาสำหรับหลายๆอย่าง ก็ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมีราคาแพงค่อนข้างแพงนะครับ ยิ่งไมค์ในระดับสตูดิโอนั้น เป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านก็มีนะครับแล้วแต่รุ่น Edition รุ่นต่างๆออกแบบด้วยวัสดุเกรดที่ พรีเมียมเกรดที่ high-end นะครับก็สูงไปตามราคาของวัสดุอุปกรณ์และการออกแบบและก็ความยากของการออกแบบของไมค์นะครับนี่คือข้อเสียของ เจ้าตัวคอนเดนเซอร์นะครับแล้วก็ มักจะใช้ในห้องที่จำกัดนะครับในห้องสตูดิโอในห้องที่บุเสียงได้ดีนะครับ ในห้องที่จำกัดเสียงนะครับแล้วก็ ปริมาณ ไม่เหมาะกับการเคลื่อนย้ายไปมานะครับ เหมาะกับการอยู่กับที่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยจะลากไปไหนวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับตากแดดตากฝนลุยน้ำลุยไฟได้หมดทุกอย่างนะครับเพียงแค่เก็บ ให้ดีเวลาเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดแค่นั้นก็จบนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับ ของไมค์คอนเดนเซอร์ และก็ไมค์ dynamic นะครับหยิบมาเป็นคอนเทนต์ฝากพี่น้องชาว sound en มือ mix พี่น้องที่อยากรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับไมโครโฟนเกี่ยวกับสตูดิโอนะครับผู้บางคนก็ อยากจะซื้อไมค์ยังพิจารณาไม่ได้อยู่ก็ มาฟังคลิปนี้อาจจะเข้าใจนะครับว่า จะต้องใช้ไมค์รุ่นไหนนะครับถึงจะเหมาะสำหรับ งานของเรานะครับจะทำเพลง cover เพลง ก็แนะนำให้ใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับราคาตั้งแต่ สามสี่ พัน ห้าพัน ไปจนถึงหลักหมื่นหลักแสนนะครับแต่ถ้าไมค์ dynamic นี่ก็มีราคาค่อนข้างประหยัดลงมานะครับเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท ไปจนถึงหลายพันแล้วก็หลักหมื่นก็มีเหมือนกันอันนี้คือ ความแตกต่างระหว่าง ไมค์ dynamic และก็ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับผมอาจารย์อินนำคอนเทนต์ข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับในทางช่อง In Studio นะครับผมอาจารย์อินมีข้อคิดเห็นมีข้อคอมเมนต์อย่างไรนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นะครับ จะตามไปตอบนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอให้อีก พี่น้องติดตามรับชมกันได้ทางช่อง In Studio ผมลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆขอบคุณขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเจอกันในคลิปหน้านะครับ ผมอาจารย์อินลาไปก่อนครับสวัสดีครับ